จำนวนสุราที่อยู่ตรงนี้นะครับผมอันนี้คือเรื่องจริงนะฮะปัจจุบันนะครับผมมีคนมาขอพรนะครับแล้วก็นำสุรามาถวายเพื่อเป็นการแก้บนนะเยอะมากเลยนะครับหลายคนถามว่าทำไมต้องเป็นบรั่นดี เอาตรงไม่รู้ เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่ริวยังสร้างวัดไม่ได้เราไปอาศัยอยู่ในห้างการที่เอาวัดไปอยู่ในห้างเนี่ยมันไม่สามารถจุดธูปได้ครับแล้วก็มีคนมาขอพรแล้วเขาบอกว่าเขาต้องบนด้วยอะไรดีถึงจะสำเร็จนะฮะพี่ริวก็บอกว่าลองบนด้วยเหล้าจีนปรากฏว่าบนด้วยเหล้าจีนเขาก็ไม่สำเร็จสุดท้ายวันนั้นน่ะเขาก็มาหาแล้วเขาก็บอกว่า เราต้องบนด้วยเหล้าอะไรดีนะพี่ริวก็เลยบอกว่าอ่ะที่อร่อยที่สุดของเมืองไทยก็คงเป็นรีเจนซี่แหละลองบนด้วยรีเจนซี่ดูปรากฏหลังจากนั้นมาเนี่ยเขาประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วและเป็นที่มานับจากวันนั้นจนถึงวันนี้มีสาธุชนที่มาขอพรและบนด้วยรีเจนซี่เนี่ยนะครับนำมาแก้บนมากมายเนี่ยฮะอย่างคนนี้ นะครับเขามาขอพรนะครับให้หมดหนี้3 ล้านบัตรนี้สำเร็จภายใน3 เดือนครับก็เลยนำสุรามาแก้บน99 ขวดนะครับคนคนนี้นะฮะนี่คนนี้ถวาย10 ลังครับ นะฮะขอให้กิจการค้าประสบความสำเร็จตามที่ตั้งเป้าไว้จึงนำบรั่นดีมาแก้บน10 ลังนะครับผม